ให้มีเงินมีทอง
เออวันที่สี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เลี้ยงครอบครัววันนี้ ตัวเราเป็นสิ่ง สา
ขอลงลาวแป๊บหนึ่ง สวย
โอมสิทธิเท้าฟื้นพระราศี
รหัสเก้าเก้านะจ๊ะ
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเก่าเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายองค์เมนากูงามคือดังพระแม่
จะใส่รหัสผิดนะ
มีแขนกูงามดังพระนารายณ์มีฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์
ดังพระจันทร์ช้าง
สาวสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็น หน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ มาเห็น หน้ากู
เสียงช้ามากแสดงว่าเน็ตเน็ตไม่ดี เสียงดีเลยก่อน อ่ะ
後ろに下がって。私のホワイトシールド。
พิมพ์ได้เลยค่ะอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีสามารถกดเข้าได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์ลิงก์สีฟ้าๆนะคะเข้าไปสอบถามในกลุ่มได้เป็นยังไง นะอ่ะ โอเค ขอไม่แม่นนะคะแม่ลำบากค่ะตอนนี้ทุกคนลำบากหมดค่ะตอนนี้ แม้กระทั่งตัว คนให้ก็ยังลำบากนะคะ
ตามภาษาคนโสดบางมือดิน
ยุคนี้เศรษฐกิจนี้ไม่มีใครบอกว่าฉันสบายร่ำรวย
เอาเงาอีลาเอ้ ย ตามภาษาคนโสดมันให้น้อสิมาโอเอาไอไปเป็นลูกเข
ลำบากทุกคนบางคนกระทั่งแม่ว่ากระทั่งกระทั่งว่าฉันมีแล้วฉันก็ยังลำบาก
ย คุยกับแม่ของเจ้าได้บ่ขอให้พอของจำให้
อืม ถึงแม้กระทั่งมีแล้วก็ยังลำบากค่ะไม่ใช่ว่ามีแล้วสบาย
ไออยากเป็นคนคอย take care จะดูแลโตเจ้าเป็นพ่อแม่
นะมีแล้วก็ยังลำบากนะจ๊ะแม่
มันอยากโดนสักทีอยากอยู่ว่าสามีมาทำหน้าที่อุ้มอุ้ม
อืม
อยากอยู่คนเดียวอยากมีคนคู่อยากมีเรื่องคู่
อ่ะ โอเคนะ
เฮ็ดจังใดน้อจังสิได้ตายอ้ายนั้นมักเจ้าหลายเจ้าฮู้
เจ็ดค่ะลาวเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง
บ่ เฮ็ดจังใด
สิบเก้านาฬิกา
เป็นลูกเคยพอให้บ่เฮือนแต่เขา
ใครจะเอฟ เอฟได้เลยนะคะกล่องสุ่มปลดหนี้ช่วยบ้านละ สองหมื่นห้าพัน
ต้องเด้ใจต้องเด้
นะคะส่วนกลุ่มฟรีใครอยากเข้าเข้าได้เลยนะคะ add ไลน์ลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ
ยอม หักไอ้หลายจนบ่ปากเซ หักจนล้มแทบตายอยากให้เจ้าเมตตาสิ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันตอนจับ รางวัล
บ่ปาสัญญาที่
ลาวใบ้ไปก่อนเจ็ด
อยากกินข้าวข้างทางมันอยากกินข้าวข้างเธอมันคงเป็นวาสนาที่ให้ไปหาเจ้าเจออยากให้พักไอ้แน่อย่าปล่อยให้ไอ้ละเมอไม่ได้
นะคะเจ็ด